กันหรือยังครับ หน้าผาแกะสลัก พระพุทธรูป วัดเขาทำเทียม แรกๆอ่านเหมือนกับเอ๊ะวัดเขาหำเทียมหรือเปล่าไม่ใช่นะ เขาทำเทียม เรามีพระพุทธ ปุษยกร อยู่ อู่ทอง สุพรรณบุรี เรามาตอนเย็นๆแล้วก็ยังมีคนมา เดินชมมีพระมาเดิน มีสวนสาธารณะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ผู้ออกแบบ ทำได้ดีมากเลย เหมือนกับมีคนมาแกะสลักหน้าผาไว้ให้ รอคนมาแกะสลักพระพุทธรูป ทำทางดีมากเลยเข้าออกสะดวก มีถนน มีรถกอล์ฟ เยี่ยมเลย อืมใหญ่เบิ่มเทิมเลย เทียบกับเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรีก็ไปคนละแบบ ทางนั้นจะเป็นลายเส้นทางนี้จะเป็น แกะสลักนูนออกมาเลย จิตรกรรมงดงามนะครับ